ปิดประตูแพ้ไปแล้วอยู่ที่ข้อนี้ข้อเดียวเดินทางมาถึงตรงนี้จะชนะเป็นแชมป์ได้หรือไม่ถ้าลู่วิ่งแต่ไม่วิ่งบนลู่วิ่งแสดงว่าลู่วิ่งหรือลู่ไม่วิ่ง
ถ้าลู่วิ่งแต่ไม่วิ่งบนลู่วิ่ง
แสดงว่าลู่วิ่งหรือลู่ไม่วิ่ง
ลู่วิ่งฮะเพราะว่า เขาไม่ได้วิ่งบนลู่วิ่งแต่เขาก็วิ่งของเขาอะครับ
เขาใคร
ลู่ครับ
ถูกต้อง เอาเป็นแชมป์ อธิบายความหน่อยจับประเด็นตรงไหนมันมีลู่วิ่งบนลู่วิ่งวิ่งไม่วิ่งวิ่งลู่ลู่แล้วคุณจับประเด็นคนชื่อลู่ได้ไง
อ๋อคนชื่อลู่นี่ก่อนหน้านั้นเราชนะลาล่าลูลู่มาแล้วฮะเขาชื่อไอ้ลู่ฮะ
โอ้ย โอ้โห เอาตรงนั้นมาเลยเพราะฉะนั้นมันมีลู่วิ่งแต่ไม่ได้วิ่งบนลู่วิ่ง
ครับ ครับเพราะฉะนั้นจะวิ่งที่ไหนก็ได้ครับ
ก็เลย เพราะมันมีคำว่าลู่วิ่งมันก็ลู่ก็เลยต้องวิ่ง
ครับ ครับครับไอ้ลู่มันวิ่งครับ
โอ้โห เอาไปดูดิไอถึง10สักครั้งหนึ่งในชีวิตพร้อมถ้าในฟิตเนสลูลูกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งด้านหลังของลู่วิ่งที่ลาล่าวิ่งถามว่าสายพานลู่วิ่งที่ลูลูวิ่งเลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนไปข้างหลัง
สายพานเลื่อนไปข้างหลังครับ
ถูกต้อง อะไรเนี่ย สมาธิมาจากไหนคุณไปกินอะไรมา
ไปกินไส้กรอก
อีเหนา
อีเหนา
ขุนแผน
ขุนแผน
พระอภัยมณี
พระอภัยมณี
หนุมานเอาแค่นี้ใครแปลงร่างได้
หนุมาน
อีเหนาขุนแผนพระอภัยมณีหนุมานใครแปลงร่างได้
ตัดพระอภัยมณีออกไปก่อน
เวลาเดินอยู่
ตัดอีเหนา
หมดเวลา โอ้โห แต่หมดเวลาไปก็ดีเราเป็นแชมป์แบบไม่ผิดเลยลงมาชนะเป็นแชมป์ คุณไปกินอะไรมาคุณโป้งตะกี้นี้ตอนที่คุณเล่นแล้วคุณผิดพลาดอ่ะไอ้ข้อนี้มันเป็นไงเมฆทำไมเขาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยอ่ะ
ไม่กลับบ้านแล้ว ตอนแรก
มันไม่ต้องทวนแม่อะไรมากเลยจับประเด็นแล้วรู้วิ่งวิ่งมันยากนะ
คือถ้ามีสมาธิครับแล้วก็ฟัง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 แล้วก็ตอบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลยครับ
ฉลามกบก็รู้อีก
ครับ รู้จริง
หลายเรื่องหลายราวมันมาลงตรงนี้พอดีนะ
โอ้
ยอมแต่ก็สูสีมาจนกระทั่งเกือบไปเหมือนกันนะ
โหสนุกครับสนุกสนุก
อ้าวเป็นแชมป์ต่อไป
ฟาดฟัน
สายฟ้ายังไม่ได้เราเชียร์ให้ได้สายฟ้า
หนูไปปล่อยลมยางก่อนตอนเนี้ย
ช่วงเวลานี้เป็นเวลาของเรา
ปล่อยทีได้สองคนเลยนะ
อ้าว ขอให้โชคดีเก็บสายฟ้าให้ได้ไปปริศนาฟ้าแลบ
พี่น้องมาด้วยกัน
ความรู้รอบตัวขนาดนี้สมแล้วแหละครับที่คว้าแชมป์สมัยที่2มาได้สำเร็จแต่พวกเขาจะคว้าสายฟ้ามาได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยกันครับ
เดี๋ยว เอ๊ะรู้สึกว่าคุณโป้ง2 ครั้งเลยนะ
ครับ
ครั้งที่เป็นแชมป์นี่ครั้งนี้อีก
ฮะ
ปิดท้ายครั้งนี้งดงามมากเลยจะพูดกับตัวเองว่าไงดีอะ
ครับ นายทำได้แล้ว
เป็นแชมป์2 สมัย 2 ครั้งเนี่ยผมจะพูดเล่นๆอำไปอำมาแป๊บเดียวมาเป็นแชมป์2
ค่ะ
สมัยอะ
ครับ
ดีใจมากเลยค่ะถาวรวงต้องภูมิใจในตัวพวกเราค่ะ
จะดีเก็บสายฟ้าไปได้ด้วยโอ้โห record เป็นประวัติไว้อย่างดีงามงดเล้ย
โอ ค่ะ
นะอ่ะมา1สายฟ้าแรกได้ก็สะสมเป็น2เป็น3ได้ไปแล้วหลายคัน Toyota AC คูณ S เกียร์อัตโนมัตินะครับ 635,000 ถือว่าการแข่งขันครั้งนี้ สูสี
ครับ
ทีมคนร้องเพลงทำไมเขาต้องออ่างหมดเลยนะเอิร์ธ
เอิร์ธ
เอ๊ะเอกเอิร์ธ
เอก
เอก
เอ๊ะเอกเอิร์ธ
ครับ
คนถ้าไม่ออ่างร้องไม่เป็นเหรอ
ทำไมเรา
เฮ้ยร้องได้มอม้าก็ร้องได้
ได้ หมดใช่ไหมแต่ออ่างที่เป็นนักร้องอุ้ยมันเยอะเว้ย
ก็มีนะ
เ
เอ้า
นี่ก็3แล้วนะ
อิร์ธเอ๊ะเอกเป็นตัวอย่าง ว่ามีชื่อเล่นออ่างเนี่ยเป็นนักร้องบ้านเราอีกเพียบเลย ถ้าชื่อซ้ำบอกเป็นอีกคนหนึ่งให้ด้วย
เอา
เอามา20 คนสบายมากพร้อม1 นาทีไป
ไป แอนสเวติคีนออน BNK48 ครับผม
เอา
แอดคาราบาวครับผมพี่ออฟปองศักดิ์พี่ออฟสุพนัท
โอ้โห โอ้ โอ้มาเร็วมาก
โอมค็อกเทลค่ะ
ปั๊บ
พี่แอมเดอะสตาร์ค่ะ
โอ้โห7เร็วมากไหลเลย
อาเดอะสตาร์
เอาไปดี
ออยธนาครับ
อุ้ย
แอมสวรักษ์ครับ
อ้าวปั๊บ
อามกรกันครับผม
โอ้ยไปเร็วมากเหลือ9
อูธนาธรครับผม
ปั๊บเหลือ8ดีมาก
เอิญกัลยากรครับ
ปั๊บเหลือ7ดีมากไหลแล้วไหลแล้วดีมากดีมาก
เอ็มอัตพลครับ
ปั๊บเหลือ6เหลือ6ดีมากใครก็ได้
อุหฤทัยครับ
เหลือ5ดีมากดีมาก
พี่เอกกี้ OST
เหลือ 4 ใครก็ได้แล้ว
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
อิงอาชิตะได้ไหม
ได้อิง
ชัยศิ
ได้ครับ
อาชิตะ
วชัย
ได้2เหลือ2อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อิงวลินทร์ค่ะ
อีกหนึ่ง
อ่ำอมรินทร์ครับ
ไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย
มาครั้งแรกเป็นแชมป์ได้สายฟ้าอีก
โอ้โห อธิบายดิ
ครับ
มันไหลมันพลูมันพลั่งมันอะไรเงี้ยมันเพูราะอะไร
มันพรั่งพร
อาจจะเราเป็นนักร้องด้วยแหละค่ะ
คุณมุก
ใช่เป็นนักร้องด้วย
แล้วอาจจะมั่นใจ เพื่อนๆก็ไปครึ่งนึงแล้ว
คือถ้าไม่เบรกนี่นะอาจจะคนหนึ่ง
ทะลุให้ 30-40 เลย
20ไปเลยอะ ไปกันใหญ่เลยอะ
ครับ
แล้วมันเงินไหลมาหมดเลยเหรอ
แต่มันเป็นชื่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือ พอเป็นออ่างอะขึ้นมาก็ต้องเป็น
อ๋อ
BNK ก่อนเลย
อ๋อนี่อะไรอย่างนี้
พี่ก็ชอบ
แล้วน้องแม่กับน้องมุกเขาบอกว่าเขาอยากได้รถมากเพราะว่าเขาไปเรียนขับรถแล้วแต่เขายังไม่มีรถของตัวเองเป็นคันแรก
ค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
มันไหมมันไหมครั้งแรกแล้ว2แชมป์1สายฟ้า
มันมากครับ
ครบเซตคุณได้สัมผัสทุกอย่างเลยนะ
เอามา ครบหมดทุกอย่างเลยแล้วใครจะกล้ามาแข่งกับคุณน่ะ
โอ้ดีใจ แข่ง
แหม
เราเป็นทีมเวิร์กนะคะ
ทีมเวิร์ก
สุดยอดเลยนะครับเป็นแชมป์2สมัย1สายฟ้า
เย้
อ้าวถ้าไม่เบรกไว้นี่เสียงก็ยังกระหึ่มต่อไปนะอย่าคิดว่าคนที่มาใหม่ๆเนี่ยไม่มีอะไรดูสิเป็นแบบนี้เป็นตัวอย่างเลยยินดีด้วยนะแล้วตามเชียร์กันต่อไปขอให้เป็นแชมป์ต่อไป3สายฟ้าแล้วก็เก็บให้ได้นะครับเอทีฟนี้นะครับไปปริศนาฟ้าแลบ
แม่คว้าสายฟ้ามาได้อย่างง่ายๆแบบนี้ทีมแชมป์3พี่น้องจึงขอกลับไปฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ครับแล้วปล่อยให้2ทีมสายรั่วได้ออกมามั่วกันให้วุ่นวายจะฮากระจายขนาดไหนพรุ่งนี้ห้ามพลาด
สวัสดีครับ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  นะครับ ทีมมา3คนแป๊บเดียวนี่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ
คุณอาคะ
ไม่แล้วคุณเนี่ยโอบเขาทำไมล่ะคะ
อ๋อพอดีวันนี้มากับภรรยาด้วย
นี่ไม่ใช่ใบเตยนะใบหนาด
หนูมีแฟนใหม่แล้วค่ะแฟนของหนูอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไอ้บ้านั่นแฟนอิมแต่ผัวพี่
อย่างนี้ครับพี่ตา
เดี๋ยวพูดไปไม่ใช่ไม่เอานะ
เอาครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่บอกว่าผัวพี่ ข้ามศพหนูไปก่อนไหมคะ
และเมื่อคุณแม่มือใหม่ต้องมารับมือกับลูกหลงคนนี้
เป็นแพะเหรอฮะ
เป็นลูกแม่
อ้าวนี่พี่วินเหรอ
ใช่แล้วเป็นพี่ชายของพี่วิน
อ้าวมากินนมมาลูกมา
เอานมวัว
แม่อยู่นี่ไปไหนลูก
เอามาหาพ่อ พ่ออยู่นี่พ่อ
ตอนน้องวินเกิดมาน้องวินร้องอุแวะอุแวะหรือกะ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 
น้องวินอ่ะคลอดออกมากากากาเพราะว่าน้องวินเขาคานจะกินลกแม่